นี่ทุกคนครับวันนี้มาเยี่ยมน้องชายนะเสี่ยก้านะฮะ ที่ จอร์เจียครับ ทางผ่านขึ้นมาหนีพายุจากฟลอริดาขึ้นมา มาเยี่ยมบ้านน้องชายมาทำอะไรกินกันที่บ้านนะ นี่ แหม ขับรถหล่อด้วยนะ ก้าเอ้ย ก้า นั่นแน่ ท่อหายข้างหนึ่งด้วย อ้าวไปไหนวะ
ถ่ายคลิป
อ่า เอาสวัสดีนะสวัสดี
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีใคร
<laughs> ไม่ได้เจอนานเลย
ไม่เจอกันนาน
ไม่เกือบปีเลยเหรอ เกือบปีแล้วตั้งแต่ปีใหม่
ถึงป่ะ ตั้งแต่พี่ออกไปบริษัทนั้นเจอยัง
ปีใหม่หลังปีใหม่ เอ้ยก่อนปีใหม่
พอดีไม่มีโหลดวิ่งเข้าบ้านมาพอดี
เข้าบ้านจังหวะจะพอดี
จังหวะพายุเข้าพี่ก็หนีขึ้นมาพอดี ก็เหมาะเลยตอนนี้ วันนี้ขับขึ้นมาหา700กว่าโลได้ครับ เกือบ800โล บรรยากาศสวยนะ
ไปดูหลังบ้านดีกว่า
ไปดูหลังบ้านนะวันนี้เราจะย่างอะไรกินกัน
อย่างเนี้ย วากิวก็น่ะ
ย่างเนื้อย่างเนื้อ วันนี้เราจะย่างเนื้อเต็กกินกันนะ แล้วก็ตำป่าครับตำป่า เราไปได้แหนมมาจากร้านเอเชียกันแล้วก็
โอ้สัญญาณไม่มีเลยอ่ะ
มะละกอครับ แล้วก็เสียก้าซื้ออะไรมาวะนี่ แหมลูกพี่ชัดเนื้อวากิวเลยนะ
ก็มีอินเทอร์เน็ตให้พี่
อันนี้แจ่วไม่ใส่ผักเลยเหรอ
ผักชีไม่มี
บางทีไม่มี <laughs> เนี่ยวิถีชีวิต trucker นะฮะคนขับรถบรรทุกอเมริกาก็ วันหยุดจริงๆเราไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยนะกับน้องนี่อยู่ไกลกันมากแต่ว่ามันก็เหมือนใกล้ครับวิ่งรถไม่เท่าไหร่ ทางขึ้นมาจากฟลอริดาไงก็ต้องมาจอร์เจียนะเพราะผมจะตวัดขึ้นทางนี้พายุเข้าทางข้างใต้ครับก็เลยมา เอาบ้านน้องจังหวะงานเขาไม่มีวิ่งไงรองานทั้งวันไม่มีก็เลยเข้าบ้านเลยเสาร์อาทิตย์น้องก็เข้าบ้าน นี่ทุกคน อันนี้เสียโก้นะพี่คนไทยแกมาสร้างไว้ตอนแกมีเวลา เนี่ย วันนี้เราจะย่าง grill สเต็กกันนะครับย่างสเต็กเหมือนกับทำเหมือนเนื้อเสือร้องไห้แหละแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วตำป่า มีหอยเชอรี่นะฮะมีใส่พวกหน่อไม้นี่เป็นวิวบรรยากาศหลังบ้านมาดูฮะ ไม่รู้ว่าปลูกต้นอะไรมั่งนะ นี่ผลไม้ลืมเลยทุกคน คุกกี้ เฮ้ย ไอ้นี่มันลูกไอ้นั่นนี่ว่ะ ก้านี่มันลูกพับลูกทับเลยใช่ป่ะ
เออ คนลาวก็เรียกบักเหลืองผมก็ว่าเอ๊ะ
เออโอ้ยมีลูกไอ้นี่ด้วยโคตรชอบเลยมันสุกกินได้กินบ้างไหม
กินก็นี่ก็ไก่ไก่แล้วเนี่ย
เหรอ นี่มาดูนี่มาดูนี่
ข้างหลังก็มี
มาดูนี่ ก้ามีปลูกอะไรอีกก้าน้ำเต้าเหรอ
นี่ก็บักเหลือง
มีต้นกล้วย นี่อันนี้ ลูกแพรเนาะ นี่ลูกแพร เต็มต้นเลยทุกคนดูฮะ ลูกแพรครับ ไม่รู้เขาปลูกอะไรเนี่ยพืชผักสวนครัวข้างหลังอีกมั้ง บรรยากาศดีเหมือนกันนะร้านนี้นะ ร่มรื่นดี ก้านี่ก็ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆนะเราเคยวิ่งรถด้วยกันขับทีมด้วยกันนะนี่คู่ buddy ตอนสมัยวิ่งทีมนะ ผลัดกันวิ่งหูดับตับไหม้เลยครับ วิ่งเป็นเดือนหูดับตับไหม้นะผลัดขับกันแล้วก็ตอนนี้ก็แยกย้ายกันทำงานน้องก็วิ่งอีกที่หนึ่งผมก็วิ่งอีกที่หนึ่ง พอปลูกให้ต้นไม้มันขึ้นมันก็
เนี่ยพี่โก้ทำหมดเลย
อันนี้ข้างบนนี่ซื้อมาไขว้เองหรือว่ามันมาเป็นแผง
มาเป็นแผง
แล้วเดี๋ยวพี่ว่าถ้าปลูกต้นไม้ขึ้นไปเรื่อยๆมันปิดมันก็จะคุมได้เลยนะเนี่ยปล่อยให้มันเลื้อยนะ โอ้บรรยากาศได้ไว้ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนย่างเนื้อเสร็จ
ยังร้อน
ฮะ
มีเดียมแร
เตรียมอะไร
อืม
แหม หอมเว้ย
ไม่ได้เจอนานเลยนะเนี่ย
เออ นี่ทุกคนครับนี่ก็เป็นอาหาร เย็นของเรานะ ตำป่าไปได้หอยเชอรี่มาจากร้านเอเชีย หน่อไม้ ถั่วงอก จิบกับ น้องชายสุดที่รักครับผมไม่เจอกันเป็นปีแล้ว
โอ้
อืม
เกือบปีแล้วเนี่ย
อู้ buddy เลย
เป็นปีเลยเหรอใช่เหรอ
ปีเกือบปีอืม
วิ่งรถทีมด้วยกันมาก่อนนี้
ก็แล้วล่าสุดแวะไปหา ที่ไปส่งโหลดแถวบ้าน
ตั้งแต่ขับรถ company วิ่งได้ไม่กี่เดือนเองเพิ่งได้โหลดแรกด้วยมั้งเอากลับบ้านอ่ะ ก็นั่นแหละเป็นปีอ่ะก็คือวิ่งสวนกันบ่อยนะมันไม่ใช่เชิงสวนแต่มันเฉียดกันไปเฉียดกันมาแต่ จังหวะเวลามันไม่ได้
ส่วนใหญ่พี่วิ่งแถวแถว
Midwest กลางๆไม่คิดเลยว่าวันนี้จะได้เจอเราไม่ได้นัดล่วงหน้าเลยจังหวะอันนี้เข้าบ้านพอดี
Midwest อย่างเดียว อืม จังหวะพอดี
แบบมันเหมาะเจาะเลยเราก็แบบขึ้นมาพอดีเลยแบบแล้วโทรได้เวลาด้วยนะ
อืม
โอ้ถ้าไม่บอกก่อนล่วงหน้าลุกไปแล้วอาทิตย์นั้นนะ
ถ้าโหลดผมไม่ cancel ผมก็ขึ้นไปนอร์ทแคโรไลนาแล้ว
เป็นไงช่วงเนี้ย งานวิ่ง
ก็ company ก็ไปเรื่อยๆ
ไม่เยอะ
ก็พอวิ่ง ได้ไมล์ไป
รถตัวเองก็เอาไว้ก่อนจอดไว้ก่อนดีกว่า
จอดไว้ก่อน
ก็เรียกว่าทำธุรกิจอย่าง <laughs> ชาญฉลาดนะฮะ
อืม
รถตัวเองจอดไว้ครับแล้วไป วิ่งแบบไม่ปวดหัวดีกว่าไม่ต้องพะวงอะไรเพราะว่า
อืม พอไปวิ่งรถตัวเองมันรถเสียขึ้นมามันไม่คุ้ม
มันเสี่ยง เข้าเนื้อ ใช่เข้าเนื้อ จอดไว้ดีกว่า รถก็ไม่ได้มีภาระแล้วอ่ะ
จอดไว้ เขาวิ่งรถบริษัท
ใช่ไหม
รถเราจ่ายหมดแล้ววิ่งรถบริษัทรถเสียบริษัทจ่าย
ใช่ ราคาโหลดจะดีจะแพง
<laughs> อืมเราวิ่งได้น้อยได้มากขึ้นอยู่ระยะทาง
เราก็ ใช่แต่เราคงที่เราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจ
อืม
ของวงการตู้แวนมันไม่ค่อยนี่เนาะ
มันก็ เดี๋ยว not good
คือถ้ารถเองวิ่งมันก็พอได้แหละมันเหลือพอแต่ว่า
อืมมันขึ้นอยู่ที่ว่า
รถจะพัง
เมื่อรถจะพัง
ถ้ารถพังก็คือมีสิทธิ์ที่จะเข้าเนื้อได้เนาะ เข้าเนื้อได้
แต่มันแย่มานานแล้วไงมันก็
มี FC บางคนถามว่าทำไมผมไม่ดึงน้องไปวิ่งด้วย บ้านมันไกล
อืมแกอยู่นู่นกลางนู่น
คือใช่งานผมมันวิ่งโซน Midwest หรือตรงกลางประเทศบ้านน้องอยู่จอร์เจียครับฝั่งตะวันออกของประเทศ แล้วเวลาจะกลับบ้านเนี่ยมันยาก
อืมก็พี่ออกมาจากฟลอริดานี่เท่าไหร่200-300 400 ไมล์
นั่นแหละมันก็ ปัญหาเรื่องที่อยู่เนี่ยแหละครับแต่ถามว่ายิงได้ไหมมันก็ได้แหละ แต่กล้าบอกกูไม่เอาดีกว่า
มันก็เดี๋ยวรอดูก่อน
รอดูก่อนนะ
รอดูเศรษฐกิจก่อน
เอามา
อืม
อ๋อเราดูเศรษฐกิจแบงก่อน
เพื่อพูดถึงรอดูงานอื่นก่อนว่าเป็นไงอะไรเงี้ยเพราะ กะว่าปีใหม่มีแผนจะกลับไทยไง
อ๋อกลับไทย
เองกลับอีกแล้วเหรอ
ฮะ
เองกลับ
กลับอีกแล้ว
เอาไม่ได้ละช่วงนี้ไม่แล้วกลับเดือนไหนวะเดือน12
เองกลับอีกแล้วเหรอ เออ เองไม่กลับเดือน 9ซะเลย
หมากำลังหอน
เออ
เดือน12ไงกำลังพอดีเลยได้ไวพอดีเลยแหละ
ก็เพิ่งได้กลับเมื่อปีที่แล้วแล้วก็
ใช้คำว่าเพิ่งได้กลับด้วยนะไอเรานี่
อืม
อืม
6 ปีแล้วนะ
อืม
ไม่กลับเมืองไทยเลย
ผมก็6 ปีแล้ว
ก็เพิ่งกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วไอปีที่แล้ว
อืม ก็กะว่าจะกลับปีใหม่แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นไงมัน ตอนนี้ตัดสินใจยากช่วงเนี้ย
เอาเครื่องช็อต <laughs> เครื่องช็อต <laughs> ช็อตนึกอะไรไม่ออกแล้วเครื่องช็อตแล้ว <laughs> เอาทุกคนนะนี่เดี๋ยวเราก็ขอตัว
ไปละเดี๋ยวนอนละ
ฟังเพลงไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ไงฟิวมันขาดเดี๋ยวต้องเปิดเพลงก่อนนะก็นาเจอกันทีเอ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยว
ฮะ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวล่องแก่งกันครับใช่ไหม
เออ
อ่าไปล่องแก่ง
ล่องแก่งนะแต่ไม่รู้จะได้ล่องหรือเปล่านะเพราะว่าแห้ง
ว่ากว่าจะออกจากบ้าน
แห้งแห้งครับ อันนี้ก็มีเวลาพอดีเนี่ยครับ
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ฝนไม่ตกน่าจะโอเค
อากาศก็เอาแน่นอนไม่ได้เลยช่วงนี้ก็
น้ำไม่ขุ่น
ไม่คิดจะทำช่องทำคลิปให้ FC เขาดูบ้างเหรอ
<laughs> ไม่มีอะไรให้ติดตามละ
ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรติดตามอ่ะไอ้กายบอกกูตาม
ติดตามเลย
map ยังลำบากเลยทุกวันเนี้ย
ตามแต่ map อย่างเดียว
ทุกคนครับวันนี้ ขอตัว ฝากน้องกายด้วยชื่อ
ได้ละ
อะไรวะ
ชื่อก้า
ชื่อกา
นี่ว่าสมหมาย
เจอกันใหม่
เสียก้าเสียก้า อะไรนะ
อ่ะ
นายสมพงษ์คงควย <laughs> คงควรทองอะไรนะ
อ่า
คงควรคอยอะ
คงควยทอง
โอเค
อ่ะ
ลาท่านผู้ชม
โอเคนะทุกคนครับขอตัวสวัสดีครับ